หลายครั้งหลายคราเรามักจะเห็นเอนโกโลในบริบทของชายผู้ไม่มั่นใจครับ ถึงขั้นที่ว่าเขินๆอายๆไม่กล้าไปถ่ายรูปกับถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลก ใช้ชีวิตมัธยัสถ์เรียบง่ายขับรถมือสองไปซ้อมฟุตบอล เคยอยู่ห้องพักที่แสนธรรมดาไม่มีแม้กระทั่งทีวีหรือตู้เย็น เรื่องราวข่าวฉาวนอกสนามนี้แทบจะเป็นศูนย์ครับ เพราะสิ่งที่เป็นจุดโฟกัสสำคัญของเอนโกโลนั่นคือการแข่งขันในสนามเท่านั้นครับ ไม่เคยทำตัวโดดเด่นบนโลกโซเชียล ไม่เคยเรียกร้องสปอตไลท์หันมาฉายแสง แต่ทุกคนรู้ดีครับว่าเอนโกโลสำคัญต่อทีมมากมายเพียงใด ถ้าเปรียบเทียบกองเต้เป็นตัวละครตัวหนึ่ง พี่แกคงเป็นพระรองที่มีบทบาทสำคัญมากเป็นแน่ ทั้งหมดทั้งมวลที่เกริ่นมามันช่างสวนทางกับคาแรคเตอร์ของเอนโกโลตอนลงสนามครับ โอเคว่ากองเต้ไม่มีทักษะการลากเลื้อยแบบเมสซี่ ไม่มีสัญชาตญาณการถล่มประตูทัดเทียมโรนัลโด หรือมีลีลาลูกหนังแพรวๆดั่งเนย์ม่าร์ แต่สิ่งที่กองเต้มีคือพรสวรรค์ครับ มันคือพรสวรรค์ในแบบของตนเองที่ยากจะหาใครมาทดแทน พรสวรรค์ที่ว่าคือการปัดกวาดแดนกลางในแบบฉบับเอนโกโล คอยตอดคอยแซะวิ่งไล่แย่งบอลจากเท้าคู่ต่อสู้ สกัดกั้นแนวรุกฝั่งตรงข้าม และช่วย support ให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้น การละครั้งหนึ่งอดีตแข้งสิงห์อย่างเอเดนอาซาเคยกล่าวครับว่า การเล่นกับกองเต้ก็เหมือนเล่นกับฝาแฝดที่มีสองคนในร่างเดียวกัน ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะเห็นเขาทุกที่ กองเต้คือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลก ไม่เพียงเท่านี้ครับ ฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดพอปักบาเคยกล่าวถึงกองเต้ไว้ว่า พวกเราเข้ากันดีมากๆ เล่นกับเอนโกโลทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายขึ้น เขาวิ่งพล่านไปทั่วทุกที่ ให้ตายเหอะเขามี สิบห้า ปอดแน่ๆ และยังมีตำนานอีกมากมายครับ ที่กล่าวยกย่องกองกลางรายนี้ เทอรี่ อองรี ตำนานเดอะกันเนอร์เคยกล่าวไว้ว่า เหตุผลที่ผมเดินทางไปสนามซ้อมเชลซี ก็เพื่อไปดูกองเต้ว่าเขาเป็นคนจริงๆใช่ไหม พลังงานของเขามันมากเกินไปละ ราเนเอลี่ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็เคยกล่าวชื่นชมกองเต้ครับว่า นักฟุตบอลที่ชื่อเอนโกโลกองเต้เป็นนักวิ่งที่เปี่ยมไปด้วยแบตเตอรี่ เขาจะไม่หยุดวิ่งในขณะซ้อมหรือการแข่งขัน สักวันเขาจะเปิดบอลและวิ่งเข้าไปโขกทำประตูด้วยตนเองแน่ๆ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำชมเท่านั้นครับ ยังมีบุคคลในวงการอีกมากมายที่แสดงความคิดเห็น คำถามคือพี่แกเจ๋งขนาดนั้นเชียว สิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็น เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ความน่าทึ่งของกองเต้ในฤดูกาลนี้คือสถิติต่างๆที่รังสรรค์ครับ กองเต้แย่งบอล สามร้อยห้าสิบสาม ครั้ง มากที่สุดในทีม แท็กเกิลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง มากที่สุดในทีม อินเตอร์เซปต์ เจ็ดสิบสอง ครั้ง มากที่สุดในทีม และบล็อกลูกยิง เจ็ดสิบ ครั้ง เป็นรองแค่ชีวิลที่ แปดสิบ ครั้ง ทั้งหมดทั้งมวลมาจากนักเตะกองกลางตัวรับเจ้าของส่วนสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเท่านั้นครับ ตลอดการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก กองเต้ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ เอฟ เอ คัพ แชมป์ยูโรปาลีก และที่สำคัญไปกว่านั้นคือแชมป์ฟุตบอลโลกครับ ชีวิตนอกสนามของก็องเต้นิยามได้แบบเรียบง่ายครับ ไม่อยากเด่นดัง ไม่อยากเรียกร้องความสนใจ อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ โฟกัสแค่จุดเดียวคือฟุตบอล เพราะเวลาอยู่ในสนามที่ไหนมีบอลที่นั่นมีก็องเต้ ดังคำกล่าวที่ว่าถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำ งั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ถูกปกคลุมด้วยก็องเต้